สนับสนุนรายการโดย GPX
GPX.
Ducati Hypermotard 698 Mono รถค่ายแดงที่เพิ่งเปิดตัวออกมาล่าสุดในสไตล์ยกสูงตัวจี๊ด บิดคันเร่งเป็นดีด กับดีกรีรถเครื่องยนต์สูบเดี่ยวแรงที่สุดในโลกมีการเคาะราคาออกมาทั่วโลกแล้ว วันนี้MotoRival เราจะขอพาส่องราคากันว่าแต่ละประเทศขายกันที่เท่าไหร่บ้าง เริ่มที่ประเทศบ้านเกิดของเขาคืออิตาลี จะมีตัวเริ่มต้นครับอยู่ที่ 11,890 ยูโร คิดเป็นเงินไทยจะประมาณ 454,000 บาท และขยับขึ้นมาในรุ่น RVE อยู่ที่ 12,890 ยูโร หรือราวๆ 492,500 บาท ฝั่งของประเทศอังกฤษตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1,995 ปอนด์ ราวๆ 484,000 บาท แล้วก็ขยับขึ้นมารุ่น RVE 11,895 ปอนด์ ตกราวๆ 524,000 บาท และขยับมาฝั่งยุโรปอีกสักประเทศครับ ก็คือประเทศสเปน จะมีราคาเริ่มต้น 12,990 ยูโร จะอยู่ราวๆ 496,000 บาท ก่อนที่จะขยับขึ้นมาในรุ่น Graffiti RVE 14,090 ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยราว 538,000 บาท คราวนี้เราข้ามฝั่งทวีปมาที่ USA ตัว Mono เริ่มต้น 12,995 US ดอลลาร์ หรือราวๆ 462,000 บาท และขยับแพงขึ้นในรุ่น RVE จะอยู่ที่ 14,495 US ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยราว 516,000 บาท เพื่อนบ้านของ USA ครับ แคนาดา จะมีราคาเริ่มต้นก็คือ 15,295 แคนาดาดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ราว 397,000 บาท ซึ่งราคานี้ครับถือว่าเป็นราคาที่ถูกที่สุดในโลกแล้ว เพราะไม่ถึง 400,000 บาท และขยับแพงขึ้นมาอีกหน่อยในรุ่น RVE 16,395 แคนาดาดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ช่วง 425,000 บาท และอีกประเทศหนึ่งครับก็คือเม็กซิโก ที่จะยังอยู่ในทวีปอเมริกา ราคาเริ่มต้น 294,900 เปโซ คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 601,000 บาท และรุ่น RVE 319,900 เปโซ คิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ 652,000 บาท ราคานี้จะเป็นราคาที่แพงที่สุดในโลก บินข้ามทวีปกันมาฝั่งของทวีปออสเตรเลีย จะมีราคาตัว Mono เริ่มต้น 22,800 ออสเตรเลียดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทย 525,000 บาท และขยับแพงขึ้นรุ่น RVE อยู่ที่ 24,200 ออสเตรเลียดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยอยู่ราวๆ 557,000 บาท และข้างๆกันไม่ไกลนะครับ ก็คือนิวซีแลนด์ ตัว Mono เริ่มต้น 23,791 นิวซีแลนด์ดอลลาร์ หรือราว 57,700 บาท แล้วก็ขยับแพงขึ้นรุ่น RVE 24,991 นิวซีแลนด์ดอลลาร์ ราวๆ 533,000 บาท และขอมาปิดท้ายที่ฝั่งทวีปเอเชียเราครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นจะมีอยู่ราคาเดียวในประเทศญี่ปุ่นก็คือตัวเริ่มต้น Mono อยู่ที่ 1,700,000 เยน หรือราวๆ 400,000 กับ 5,000 บาท แล้วก็ขยับแพงขึ้นในรุ่น RVE 1,820,000 เยน คิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ราวๆ 434,000 บาท คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลย แต่สำหรับการเปิดตัวในประเทศไทยผมมองว่าคงได้เห็นกันในช่วงปี 2024 อย่างเร็วก็คือช่วงไตรมาสแรกของปีหน้าสำหรับรายละเอียดในเรื่องของ detail สเปครถครับ ผมได้ทำคลิปไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดใครไม่รับชมก็สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบน และสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไง ฝากติดตามที่ Channel MotoRival ของเราฝากกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนกันให้ด้วย และอย่าลืมเข้าไปติดตามในส่วนของตัว facebook.com/motorival เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารกันแบบ Real Time เลย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ GPX